สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเอง ปรบมือกับ topic <laughs> เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงเพราะว่า โอเค รู้สึกว่ามันไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ขยับกันอย่างนี้เลยแหละอ่ะนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่าคุณคิดไปเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็น5กองด้วยกันจุกๆนะจ๊ะมาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะหรือว่าคุณคิดไปเองอ่ะ เดี๋ยวเอากองนี้ด้วย เอาสำรับนี้ดีกว่า นะมาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือคุณคิดไปเองนะกองที่1 2 3 4 5นะคนที่คุณคิดเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้นะรู้สึกดีๆก็ได้คนคุยก็ได้แฟนของคุณก็ได้ใครก็ได้ที่คุณแบบว่าอยากจะถามถึงอะเนาะนะว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่าคุณคิดไปเองนะจ๊ะทั้งหมด5กองด้วยกันจุกๆเกือบจะส่วนตัวแล้วนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาเลือกไพ่กันนะก่อนที่จะเลือกไพ่เหมือนทุกครั้งทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคละหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ตรงหว่างคิ้วออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ นึกถึงหน้าของคนที่คุณจะถามถึงด้วยนะว่าเขาอะคิดถึงเราบ้างไหม หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโอเคละนะก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะจ๊ะ1 2 3 4หรือ5 หากคุณยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันจะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมหรือว่าเราคิดไปเองเนาะ หากคุณยังสับสนอยู่เลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกอยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง เพราะนั้น ให้ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลย นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะไล่ไปทีละกองนะคะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4และ5ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1มาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่าเราคิดไปเอง1 2และ3จ้า ใบแรกมาขออีกสัก2ใบแล้วกันนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ว้ายตายแล้ว เฮ้ย นี่ ดูเหมือนกับว่าคนในใจของคุณน่ะเขาคิดถึงคุณแบบลึกซึ้งเหมือนกันนะเฮ้ย เขาคิดถึงคุณเรื่องอย่างว่า <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ไม่ใช่คุณ ที่คิดถึงเขาฝ่ายเดียวเขาคิดถึงคุณด้วยแล้วคิดถึงมากแล้วคิดถึงเรื่องอย่างว่าแล้วคิดลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยว้าย คุณไม่ได้คิดไปเองหากคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณต้องบอกเลยคุณคิดถูกค่ะเพราะว่าเขาคิดถึงคุณจริงๆโอ้ แล้วคิดลึกซึ้งด้วยนะ ทีท่าภายนอกของเขาอาจจะดูเหมือนไม่ได้แสดงออกถึงความคิดถึงหรืออะไรเลยนะแต่ ข้างในเป็นไง คิดลึก <laughs> โอ้ ภายนอกเขาอาจจะดูนิ่งดูเฉยดูเหมือนกับว่าไม่ได้คิดถึงอะไรเลยหรือเขาอาจจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรืออาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความคิดถึงคุณสักเท่าไหร่แต่ภายในใจนั้นภายในมันสมองนั้นภายในศีรษะนั้น <laughs> ภายในความคิดนั้นเขาคิดถึงคุณแล้วคิดถึงแบบลึกซึ้งด้วยนะจ๊ะ คิดถึงเรื่องอย่างว่าด้วยนะจ๊ะ คิดไปไกลด้วยนะจ๊ะ คิดถึงแบบเขาเรียกว่าลึกซึ้งมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะนั้นต้องบอกเลยคุณไม่ได้คิดไปเองค่ะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณต้องบอกเลยใช่ค่ะเขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะและเขาคิดถึงคุณอยู่ภายในจิตใจภายในใจอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำนึกออกปะ <laughs> เขาคิดถึงคุณอยู่ภายในใจภายในมันสมองภายในความคิดนะภายในกะโหลกเนี่ยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีความคิดถึงคุณอยู่ถึงแม้เขาจะไม่ได้แสดงออกแต่ภายใต้ท่าทีหรือทีท่าที่ดูเฉยๆต้องบอกเลยภายในใจเจ้าเอ๋ยคิดถึงคุณแบบลึกซึ้งแบบ อยากจะกลืนกินคุณทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กินนึกออกปะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะจ๊ะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณไหมหรือคุณคิดไปเอง1 2และ3จ้า ขออีกสัก2ใบเพื่อความชัดเจนของเรื่องราวของคุณนะคะ วาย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 นี่ ดูเหมือนกับว่าหากคุณกำลังสงสัยว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมต้องบอกเลยว่า เขาคิดถึงคุณนะ เซนส์ของคุณนะมันแรงหากคุณกำลังคิดว่าเขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าต้องบอกเลยว่าใช่ค่ะเขากำลังคิดถึงคุณแล้วกำลังคิดที่จะกลับมาหาคุณหรือเดินทางมาหาคุณด้วยนะโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนคิดถึงคุณจริงๆคนในใจคุณคนที่คุณกำลังคิดว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณต้องบอกว่าใช่เขาคิดถึงคุณจริงๆแล้วก็กำลังคิดจะมาหาคุณด้วยหากคนคนนี้นะเป็นคนที่คุณแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบอยู่นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากมีคนให้ความสนใจเยอะนะจนเขาอดรนทนไม่ได้อดรนทนไม่ไหวอยากจะ เข้ามาชิดใกล้กับคุณ หรือช่วงเนี้ยดูเหมือนกับว่าคุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาหรือคุณทำให้เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาว้าย นะ หากสถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือว่า เป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะก็เช่นเดียวกันนะคุณทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ดูมีน้ำมีนวลยังไงก็ไม่รู้นะทำให้เขารู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าเซนส์ของคุณบอกว่า เขาน่าจะคิดถึงเราอยู่คืออยู่ๆคุณก็คิดถึงเขาแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะคิดถึงเราเหมือนกันใช่ค่ะเขาคิดถึงคุณเนาะเพราะช่วงนี้เสน่ห์ของคุณค่อนข้างรุนแรงทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เผลอๆเขาส่องคุณอยู่บ่อยๆด้วยแล้วก็มีโอกาสว่าจะมาหาคุณเร็วๆนี้หรืออาจจะนัดแนะเพื่อที่มาเจอคุณเร็วๆนี้หรือถ้าเกิดว่าคุณนะกับคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆกันก็แล้วแต่นะต้องบอกเลยว่า มันไม่ใช่แค่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณจริงๆนะหากคุณสงสัยว่าเขาคิดถึงคุณไหมต้องบอกว่าใช่ค่ะเขาคิดถึงคุณนะถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมใช่ค่ะเขาคิดถึงคุณนะเผลอๆส่องคุณด้วยนะส่องคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วก็กำลังคิดว่าจะกลับมาหาคุณค่ะว้าย ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่3ค่ะมาดูกันว่าคนในใจของคุณเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่าคุณคิดไปเอง1 2และ3ค่ะ โอ้โห ใบแรกมาก็ เป็นพลังงานของความนึกถึงคิดถึงละแต่เก็บอาการไว้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบละกัน นะคะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่า เขาคิดถึงคุณนะแต่เก็บอาการไว้ว้าย เพื่อนรู้คนรอบตัวรู้ทุกคนรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากแต่ไม่แสดงออก หรือเก็บอาการเอาไว้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเองหรอกนะคะเขาคิดถึงคุณนะถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเผลอๆเขาคิดถึงคุณตลอดเขาคิดถึงคุณบ่อยเขาคิดถึงคุณถี่แต่ ไม่แสดงออกหรืออาจจะเก็บอาการเอาไว้แต่ต้องบอกว่าคนใกล้ตัวจับติด เพื่อนจับติดนะคนรอบตัวจับติดคนใกล้ชิดสนิทสนมจับติดนะว่าเขาคิดถึงคุณแต่ไม่แสดงออกหรือว่าเก็บอาการเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นหากคุณรู้สึกว่าเขา น่าจะคิดถึงเราเหมือนกันเหมือนที่เราคิดถึงก็ต้องบอกว่าคุณเดาไม่ผิดค่ะเพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆแต่เขาฟอร์มนะคะโอ้ขี้เก๊กนะฟอร์มจัดอีโก้สูงนะทำเป็นไม่คิดถึงทำเป็นเฉยทำเป็นนิ่งทำเป็นเงียบนะแต่จริงๆแล้วภายในใจคิดถึงคุณมากแล้วคนรอบตัวเขาจับติดหมดนั่นแหละเผลอๆเขาก็อาจจะมาพูดกับคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากนะแต่เขาแบบอาจจะมาพูดให้เพื่อนฟังพูดให้คนใกล้ตัวฟังแต่ไม่พูดกับคุณหรือไม่บอกคุณ ถึงความคิดถึงนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบอกไว้กงนี้นะ ว่าเขาคิดถึงคุณ นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่4นะมาดูกันว่าคนในใจของคุณเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือคุณคิดไปเองนะ1 2และ3จ้าโอ้โห คิดถึงกันทั้งคู่นั่นแหละไม่ต้องมาหาเลยว่าใครคิดถึงใครไหม นะ 100% เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันโอ้นะ คุณไม่ได้คิดไปเองนะเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะจ๊ะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามีความนึกถึงเขามีความคิดถึงคุณค่อนข้างมากมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมต้องบอกเลยคิดถึงมากคิดถึงไม่คิดถึง ทั้งกายทั้งใจว้ายนะ <laughs> นะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยนะ ถึงได้คุยกันก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดเวลาคิดถึงทุกวินาทีคิดถึงทุกเวลาคิดถึงทุกวันเวลาที่หายใจโอ้นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะว้ายไม่ว่าจะอยู่กับใครในใจเขาก็คิดถึงคุณโอ้นะดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครเขาก็ดูคิดถึงคุณนะว้ายทั้งคิดถึงทั้งหึงหวง <laughs> คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณนะคุณไม่ได้คิดไปเองเขาคิดถึงคุณจริงๆแล้วคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาต่อให้เขาอยู่กับใครใจเขาก็คิดถึงคุณแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ความคิดถึงธรรมดาเป็นความคิดถึงบวกความหึงหวงโอ้นะ ทั้งคิดถึงทั้งหึงหวงทั้งห่วงใย คิดถึงคุณหมดทั้งหัวใจคิดถึงคุณอยู่ตลอด ทั้งวันตลอดทั้งวัยตลอดกาล <laughs> เอาสินะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขาคิดถึงคุณอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครใจเขาก็คิดถึงคุณนะทั้งคิดถึงทั้งหึงหวงทั้งห่วงใยอะค่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขาหลงรักหลงไหลคุณไม่ไหวนะถ้าไม่ได้แสดงออกอะไรยังไงแต่ภายในใจก็คือคิดถึงคุณไม่ไหวจริงๆนะนะ ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆให้ทายว่าวันนี้ใครจะตาย เขาจะตุยนะ <laughs> เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคิดถึงมากคิดถึงมายคิดถึงชิป ลอสเลยนะคะ นะ คิดถึงมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งคิดถึงทั้งหึงหวงทั้งห่วงใยนะไม่ว่าจะอยู่กับใครใจก็ยังเฝ้าคิดถึงแต่คุณแค่เพียงคนเดียวโอ้ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่5มาดูกันว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะหรือคนในใจของคุณนี่แหละนะเขา คิดถึง คุณไหมหรือว่าคุณคิดไปเอง1 2และ3จ้า ขออีกสัก2ใบเพื่อความชัดเจนนะจ๊ะ โอ้นี่ เขาคิดถึงคุณอยู่ทุกวินาที ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันวาย ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมต้องบอกเลยเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลานะคิดถึงโมเมนต์ดีๆคิดถึง ตอนที่อยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันทำอะไรด้วยกันมีความสุขด้วยกันมีความสนุกด้วยกันหรือทำอะไรร่วมกันอ่ะเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่าคุณคิดไปเองต้องบอกว่าคุณไม่ได้คิดไปเองค่ะเขาคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เรามีกันและกันคิดถึง จนเก็บไปฝันถึงเธอทุกนาที คิดถึงแต่คนดีคิดถึงเธอวันนี้ และคิดถึงเธออยู่ทุกวันโอ้นะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นะมัน ขึ้นพลังงานของความคิดถึงอยู่ตลอดแหละเจออะไรดีๆก็คิดถึงเจออะไรที่มันเศร้านะก็มีความคำนึงหานะคิดถึงอะไรที่เราเคยผ่านร่วมกันมาคิดถึง คุณอยู่ตลอด ทุกเวลา ทุกเวลาทุกนาทีฮ่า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  เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขามีความนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดแหละนะคะคิดถึงช่วงเวลาดีๆอ่ะนะคะ คือเจออะไรดีๆก็คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกันด้วยแล้วก็เวลาที่เขาเจออะไรที่มันไม่ดีอ่ะก็คิดถึงนะคิดถึงว่าถ้าเกิดมีคุณอยู่ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือมีความคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ยคิดถึงคุณบ้างไหมเขาคิดถึงคุณนั่นแหละนะคะคุณไม่ได้คิดไปเองหรอกไม่ใช่ว่าแค่คุณฝ่ายเดียวที่คิดถึงเขาเนาะเขาก็คิดถึงคุณคิดถึงอยู่ตลอดเวลาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้น เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ นะ ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย